คอมเมนต์ชาวต่างชาติเมื่อได้เห็นวัดเรืองแสงครั้งแรกที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย ผ่านยูทูบเบอร์ของชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้เข้าไปเยี่ยมชมวัดแห่งนี้ และก็ได้ถ่ายลงช่อง YouTube ของเขานะครับ ซึ่งนั่นก็คือวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือที่นิยมเรียกกันว่า วัดเรืองแสง ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับ ก็ได้ทำการจำลองสภาพแวดล้อมของวัดป่าหิมพานต์หรือเขาไกรลาศ และจุดเด่นของวัดนี้นะครับก็คือการได้เข้ามาเยี่ยมชมภาพเรืองแสงที่เป็นสีเขียวของต้นกัลปพฤกษ์ที่เป็นจิตรกรรมที่อยู่บนผนังด้านหลังของอุโบสถในยามค่ำคืนนะครับ ชาวต่างชาตินั้นจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับก็ได้กล่าวว่า เราชอบดูการผจญภัยของคุณมาก เรากำลังย้ายมาประเทศไทยอย่างแท้จริง ในวันที่ 2 มกราคม ปี 65 เราแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะอยู่ในประเทศไทย และเยี่ยมชมสถานที่อันงดงามเหล่านี้ที่คุณเคยไป ขอขอบคุณมาก ที่แสดงให้เราเห็นสถานที่ที่สวยงามเหล่านี้ คุณกำลังช่วยเราตัดสินใจว่าเราจะไปที่ไหนในอนาคตอันใกล้นี้ ขอขอบคุณ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนไทยเป็นคนที่สร้างสรรค์และเป็นมิตรมากที่สุดในโลก ความคิดเห็นถัดมานะครับ ฉันมีครอบครัวที่อยู่ที่อุบล และฉันก็ชอบวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ฉันพยายามไปที่นั่นทุกครั้งที่ฉันกลับไปที่นั่น และสลัดเนื้อที่คุณสั่งนั้นเรียกว่า น้ำตกเนื้อ เป็นอีกหนึ่งในอาหารจานโปรดของฉันในภาคอีสานเลย คุณยังอยู่ในพื้นที่ที่ทำไก่ย่างที่ดีที่สุด โดยเฉพาะย่านยโสธร สำหรับความคิดเห็นถัดมานะครับ ของท่านนี้ก็ได้กล่าวไว้ว่า วัดนั้นอยู่นอกโลกนี้ พวกเราส่วนใหญ่ยังคงไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน ดังนั้นขอขอบคุณที่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับความคิดเห็นถัดมานะครับ ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า โดยส่วนตัวแล้ว ฉันคิดว่าคุณทำวิดีโอได้ดีที่สุดในประเทศไทย และหวังว่าคุณนั้นจะทำต่อไปในทางใดทางหนึ่ง ฉันกำลังดื่มสิงห์อยู่พร้อมๆกับที่ดูคุณในวิดีโอ ชอบพวกเขาเป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า อีสานเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดของประเทศไทยสำหรับฉัน เนื่องจากเป็นภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุด จึงมีความลึกลับอยู่บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ อีสานเหนือและอีสานใต้ค่อนข้างแตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรดีไปกว่าชาวอีสานเพลิดเพลินไปกับการเดินทางของคุณ ความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้กล่าวว่า เพื่อนที่ยอดเยี่ยม สถานที่ที่ฉันจะตั้งตาคอยที่จะได้เห็นเมื่อฉันกลับมาประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ ประเทศไทยที่แตกต่างกันในจังหวัดต่างๆ